ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ มาก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาสรุป 3 เล่มที่ลงให้เมื่อเช้านะครับ เพื่อ FC ท่านใดยังไม่เห็นนะครับ ก็จะมาสรุปให้ทุกๆ 3 เล่มนะครับ 3 เล่มก็จะมาสรุปให้นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือนในแอดติดแดงเนาะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็เล่มแรกเมื่อเช้าลงไปก็จะเป็น ยี่ปั๊วนะครับยี่ปั๊วเด่นหน้าปกนะครับ7กับ9 7กับ9วันก่อนนะครับหน้าปก1กับ7นะครับมาที่7ออก8 7นะครับ วันนี้ก็ตามต่อเนาะตามต่อสำหรับเล่มนี้นะครับ ก็จะไปไวหน่อยนะเพราะว่า บางคนก็ดูไปแล้วนะครับก็อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ หน้าปกนะครับ3 4 5นะครับ3 4 5ก็36 37 39แล้วก็38 4ก็จะมี46นะครับ47 48แล้วก็49นะครับ5ก็จะมี56 57 58แล้วก็59นะครับ เด่น3ตัวแถวใต้นะครับก็จะมี7 8 9นะครับ7 8 9เอาวันที่แล้วหลุดนะไม่มาเทียบเนาะวันที่แล้วหลุดนะครับ ก็ไปกันต่อเนาะไปกันต่อเนาะใครที่รอนะครับก็มารับไปเนาะ สำหรับ เด่นบนกันล่างนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ มาที่หน้านี้นะหน้านี้ก็จะเป็นทางเดินเลขโหราพยากรณ์นะครับ เด่นที่579นะครับ579เนาะ ก็งวดที่แล้วก็เข้าไปที่9นะครับ สำหรับทางเดินเลขโหราพยากรณ์นะครับ นี่นะครับเข้าไปที่9เนาะ งวดที่แล้วนะ แตกไปที่9นะครับ วันนี้ก็ได้579นะครับ579 3ตัวมา1ตัวนะครับ ก็แคปไว้นะครับแคปไว้ตามต่องวดหน้านะครับ อาจารย์แดงงวดที่แล้วหลุดนะครับวันนี้ให้6กับ5 6กับ5 6 4 6 1 6 2 6 8ครับ54 51 52แล้วก็58นะครับ มาที่หน้านี้นะครับคนคอนเนาะคนคอน ตัวเด่น รางวัลที่1ให้1กับ8นะครับ1กับ8เลขท้าย2ตัวให้184นะครับ184วันที่แล้วเข้าไปที่ล่างเนาะ เข้าไปเด่นล่างเข้าไปที่7ครับ ให้5 6 7นี่งวดที่แล้วนะใครจะแคปมาแคปไปนะครับ ตามต่อวันนี้นะสพพานนะสพพานสพพานก็ เข้าดีนะครับเข้าดีสพพาน แคปไปดูนะครับแคปไปดูเอา มาหน้านี้กันเลยนะครับหน้านี้อนุวัตนะครับ อนุวัตหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้ให้357นะครับ357งวดที่แล้วรู้สึกว่าจะแตกนะครับงวดที่แล้ว เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับอนุวัตเนาะ ใครจะแคปนะครับ แคปไว้นะครับแคปไว้ ให้ดูอาจารย์เพ็ญศรีใครจะดูนี่นะครับก็แคปไว้นะครับ ก็ตามต่อนะครับตามต่อเนาะ ทีเด็ดของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้579นะครับ ก็งวดที่แล้วก็เข้าไปที่9เนาะ เข้ามาที่9นะครับงวดที่แล้วเนาะ3ตัวมา1ตัวนะครับ เน้นล่างกันบนนะครับเน้นล่างกันบนเนาะ อันนี้เข้าไปที่บนนะครับเข้าไปที่บน ทีเด็ดยี่ปัวนะครับ5 6 7นะครับมาที่7 6 8 7นะครับ มาตามต่อวันนี้เนาะ สายแคปนะครับสาย capture แคปเลยนะครับ วันนี้579นะครับ579เนาะ เอาไปนอนกอดก่อนนะครับเอาไปนอนกอดก่อน เอาไปนอนกอดฝันก่อนครับ มาอีกหนึ่งที่เด็ดของเรานะครับ จานวันนี้นะครับ วันที่แล้วให้ที่6นะครับ แต่7กับ9มานะครับ7กับ9มาเนาะเสียดายนะครับ วันนี้ก็453นะครับ453เนาะ 453นะครับเนี่ยแคปให้นะครับ ย้ายให้เนาะ ตั้งกล้องหน่อยนะครับ มันขยายเต็มหน้าแล้วมันนั่นไม่ได้นะครับแคปทีละอันนะครับ แคปทีละอันก็ นี่ของวันที่แล้วนะ capture ก็ไปกันต่อนะครับสำหรับ เด่นล่างราชดำรินะครับ579เนาะ579อีกแล้วนะครับแสดงว่าต้องมาล่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ มาหน้าปกหลังหน้าปกหลังก็ไม่เข้านะวันที่แล้วเนาะวันที่แล้วไม่เข้านะ ก็ไปจบไปหนึ่งเล่มนะครับ ก็เล่มที่สองก็น็อกแชมป์นะน็อกแชมป์ เด่นหน้าปกนะครับเข้าแตกไป2ตัวนะงวดที่แล้ว983นะครับ983มาเต็มๆนะครับ วันนี้813นะ813ตามต่อนะวันนี้เนาะ มาที่หน้านี้นะหน้านี้นะ จานเพชรดำนะให้1 กับ6บนนะ ล่างให้3กับ9นะ3กับ9น่าจะติดมาตัวหนึ่งเนาะ มาที่หน้านี้นะ มาที่หน้านี้เนาะ ก็เพียๆนะเอส แคปไว้นะครับใครตามหน้าไหนเนาะ แอดไม่ตามหน้านี้ มาที่เลขเสียงดวงครับเลขเสียงดวงกับอาจารย์ กำชัยท่าม่วงนะครับ วันนี้ให้8กับ9นะครับ เน้นบนนะครับกำชัยท่าม่วงล่างให้1กับ5นะครับ1กับ5วันที่แล้วเข้านะครับวันที่แล้วของกำชัย เลขเขาเข้านะครับ งวดที่แล้วนะ3กับ6นะ3กับ6 7กับ8นะเข้าไปที่7กับ8เนาะก็มันใช้ท่าม่วงนะ หลักร้อยแตกไปที่8นะไปที่8เนาะ มาดูงวดนี้นะมาดูงวดนี้แคปไว้นะมาดูงวดนี้ ตามต่อนะตามต่อ ใครตามหน้านี้นะ แม่ชีวัด สิงห์นะ เข้าไปที่7กับ8เนาะวันที่แล้ว7กับ8นะ วันนี้ตามต่อตามต่อ มาที่มองต่างมุมนะ หลุดเนิมงวดที่แล้วงวดนี้น่าจะกลับมาเข้านะ เพราะตัวเลขรู้สึกจะ ชนกันนะชนกัน มาหน้าถัดไปนะหน้าถัดไปเนาะ จานมารวยนะ3ตัวมา1ตัวนะงวดนี้1 4 5นะ เป็นชอบที่5เนาะ เพราะว่าของอาจารย์วันนี้ให้ดึงเด่นที่5นะที่5เอสก็ชอบไปที่5เนาะ มาหน้านี้นะหน้านี้ capture นะ capture ก็มาตามต่อนะจันชูศักดิ์นะพิชิตโชคนะงวดนี้ให้0กับ7นะ0กับ7ก็งวดที่แล้วนะเข้าไปที่9นะ เข้าไปที่9นะ งวดที่แล้วเข้าไปที่9เนาะ98นะ แถม เข้าคู่98ตรงๆนะงวดที่แล้วเนาะ เอาไปเทียบดูก่อนนะเอาไปเทียบกับเจ้าอื่นดูก่อนค่อย นั่นนะ ว่าเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ เลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของสูตรครับ มาที่หน้านี้นะครับขุมทรัพย์ลายแทงเนาะ4 7 9นะ4 7 9งวดที่แล้วเข้าไปนะครับ ขุมทรัพย์ลายแทง ให้278นะมา78คู่เลยนะ วันนี้จะออก7997หรือเปล่านะ วันที่แล้วให้7กับ8มา78นะวันนี้ให้7กับ9เนาะ7กับ9นะต้องมาตัวหนึ่งเนาะ ก็เด่นตัวนี้แอดเห็น 2-3 งวดแล้วนะครับแอดว่าจะให้ FC ดู สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยสามเหลี่ยมทองคำเนาะ งวดที่แล้วเข้าไปที่7นะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่7ออก87เนาะ8 9 8ข้างล่าง87นะครับ ก็เข้าไปที่7นะครับเข้าไปที่7เนาะสามเหลี่ยมทองคำนะครับ วันนี้6กับ4นะครับ6กับ4ว่าตัวไหนจะมานะครับ ตัวไหนจะมา รอติดตามรับชมนะครับ ก็มาตามมันต่อนะครับตามมันต่อ หน้านี้นะ เลขท้าย2ตัว279 279วันที่แล้วอาจารย์สมนึกเข้าไปที่7นะครับ147นะครับอาจารย์สมนึก147ดึงมาที่1กับ4นะครับ7ไม่ดึงมานะครับก็เข้าไปที่7เนาะงวดที่แล้ว capture มาตามต่อนะตามต่อสำหรับเล่มนี้น็อกแชมป์นะ ใครที่ตามก็มารับข้อมูลไปนะ มาดูที่เล่มที่3นะฝันเป็นจริงเนาะ เสียดายนะตัวนี้ไม่มานะตัวเด่นไม่มาถ้าตัวเด่นมาก็น่าจะเข้าอยู่นะ ถ้าตัวเด่นมาก็น่าจะเข้าอยู่ ตามต่อวันนี้เนาะ วันนี้7กับ4นะครับ7กับ4 73 75 76 78ครับ43 45 47แล้วก็48นะครับ มาที่จอแสงตะวันนะครับจอแสงตะวันแอดมันยังไม่ได้แม็กนะครับแอดยังไม่ได้แม็ก แอดยังไม่ได้แม็ก ก็จอแสงตะวันนะครับวันนี้ให้1กับ9นะครับ1กับ9มาฝั่งนี้นะอาจารย์ เพชรบุรพานะครับ5กับ7 5กับ7อาจารย์แก้วเพชรนะครับ5184นะครับ5184สิงห์ขนองนานะครับ6 9 6390นะครับ อาจารย์ทัศนีชี้ทางรวยนะครับ0กับ6นะครับ0กับ6มันดูงวดที่แล้วของ ทั้งหมดของอาจารย์นะครับ ก็ แคปไว้นะครับแคปไว้ ก็ของเก่าแอดจะเขียน สถิติออกไว้ให้นะครับก็ดูเอานะครับถ้าเป็นของเก่าเนาะ แอดจะเขียนสถิติไว้ให้นะครับของใหม่จะไม่เขียนนะครับ มาที่จอแสงตะวันเนาะ ใครตามอยู่นะครับจอแสงตะวันนะครับก็มารับไปนะครับ แคปเจอร์ ที่หน้านี้ครับ อาจารย์เท่าอังคารนะครับ79846นะครับดึงเด่นมาที่8กับ6นะครับ8กับ6วันที่แล้วก็ดึงเด่นมาที่9นะครับเข้าไปที่9ออก898ครับ8 9 8ข้างล่าง8 7นะครับ แคปนะครับแคปไว้ แคปไม่ได้นะมันต้อง คลายตัวนี้ออกนะครับ capture ไว้นะครับ capture ไว้ มาที่หน้านี้นะครับหน้านี้เนาะ ที่หน้านี้นะ เลขยิ้มแฉ่งนะครับ หลักหน่วยบนนะครับงวดที่แล้วเข้าไปที่8เนาะแอดตัด3กับ6นะครับ8แอดไม่มีนะครับกลายเป็นมา8นะครับ ซื้อ10หน่วยให้ติด5 4ตัวนี้ไว้นะครับ0579นะครับ0579เนาะ ก็ตามมาไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ นับหน้าถัดไปนับหน้าถัดไปก็จะเป็น ขวัญใจ คนอยากรวยนะครับ ก็ใครที่ตามหน้านี้ก็มารับไปนะมารับไป ของงวดที่แล้วของเขาเข้านะของเขาเข้าเนาะ ใคร จะแคปก็มาแคปไปนะ งวดที่แล้วของเขาเข้านะ มาดูหน้านี้กันเลยนะ หน้านี้นะ สี่ตัวนะจานนาตยา5843นะ5843เนาะ ของงวดที่แล้วก็เข้านะจานนาตยาเข้าไปที่8เนาะ เข้าไปที่8นะจานนาตยา8163นะ ออก898นะก็เข้าไปที่ตำแหน่งร้อย บนกับหน่วยบนนะ ขอ capture นะ capture สาย cap ก็มาที่หน้านี้กันเลยนะ หน้านี้ก็จะเป็นของ จานวัน กับทิศอ่ำชี้เหนือนะ เสียดายนะทิศอ่ำหลุดนะ ที่แล้ว ของอาจารย์วันเลขพารวยนะเข้าไปที่8กับ9เลยนะครับมาคู่เลย ตามต่อนะตามต่อเนาะ เซียนนักคิดนะครับ เข้าไปที่บนล่างนะครับ898 87นะครับ ก็บนเข้าไปที่9นะครับล่างเข้าไปที่8เซียนนักคิดนะครับก็แคปไว้นะครับแคปไว้ แคปไว้นะครับ ตามกันต่อนะตามกันต่อเนาะ สำหรับ จานพลอยไหมนะงวดที่แล้วก็เข้านะวันนี้1378นะ ประธานใหญ่บอกเลขนะครับ4กับ1นะครับดึงเด่นที่4เนาะ ล่าง5กับ7นะดึงเด่นมาที่5เนาะ งวดที่แล้วเข้าไปบนนะเข้าบนเนาะ จานพลอยไหมเข้านะ ใครแคปไปดูนะพลอยไหมกลับมาเดินต่อนะ แต่ของแกหลุดไม่บ่อยนะหลุดไม่บ่อย แต่เด่นบนอย่างเดียวนะบนอย่างเดียว1478นะ1478งวดที่แล้วนะ ตามต่อนะตามต่อ มาดูหน้านี้กันเลยนะหน้านี้เนาะ อาจารย์บุญจันทร์นะบุญจันทร์ งวดที่แล้วเข้าไปที่8นะ ให้6กับ8เข้าไปที่8นะงวดที่แล้ว ก็เลข4ดาวก็มานะ4ดาวก็เข้านะเข้าไปที่8เนาะ4ดาว อาจารย์สมโชคนะ เข้าไปที่8โชติรังสรรค์ก็มาที่8นะ8 9 8ล่าง8 7เลขเด่นใต้พิเศษนะใต้ไม่เข้าเนาะ ก็ แคปยังครับแคปแล้วก็ไปต่อเนาะ สำหรับ หน้านี้นะครับ แคปเจอร์ มาที่เจาะใจลุงหวังนะครับก็เข้ามาหลายงวดติดเนาะ 2-3 งวดเห็น FC บอกนะครับ เน็ตก็ไม่ได้ตามนะครับ ได้ตามอยู่ก็มารับไปเนาะ ท่านได้ตามของเจาะใจลุงหวังก็มารับไปนะครับ7กับ6นะครับมาที่7ออก87นะครับ วันนี้5กับ7นะครับเด่นที่5เนาะเด่นที่5แอดว่า น่าจะเข้าอีกนะครับ เพราะวันนี้ก็ให้5เนาะ อาจารย์วันนี้ให้5นะครับ ฝันเป็นจริงแต่ว่าอันนี้เข้าไม่บ่อยนะครับเข้าไม่บ่อยนานๆเข้าทีเนาะ ก็ใครจะ แคปก็ capture ก็แคปไปนะครับ capture ก็แคปไป มาที่หน้านี้เลยนะครับหน้านี้ วันที่แล้วของอรับแลเข้านะอรับแลเข้าอยู่นะแต่เสือติดจันหลุดนะ ก็เลยเลขเด่นเราก็เลยไม่เข้านะไม่เข้ามาตามต่อวันนี้เนาะ แคปไว้นะสาย capture แคปไว้ แคปไว้นะ เด่นเหนือที่847นะ847ดึงเด่นมาที่8นะเข้า87เนาะ เข้าไป7นะอรับแรเนี่ยเข้า8กับ9เนาะอรับแร เข้า2ตัว98นะตรงๆนะ ก็ตามต่อนะงวดนี้อรับแร3748นะ ชนกันอยู่ที่378นะ378นะเด่นบนเนาะ Capture นะครับ Capture ไปกันต่อ มาที่ออนุชานะครับกลับมาเดินต่อแล้วนะครับออนุชา หลังจากหลุดไปนะครับหลุดไปอาจารย์ก็ น่าจะ มีการนั่นใหม่นะครับอนุชานะครับวันที่แล้วเข้าไปที่9เนาะ379มาที่9นะ ให้จับตาดู2ตัวนี้นะครับ ชอบเข้านะครับแต่งวดที่แล้วหลุดเนาะเดี๋ยวก็กลับมาคือเก่านะครับ วันนี้ก็อนุชานะครับ156นะครับเด่นบนดึงเด่นที่6นะครับ ส่วนเด่นบนสูตรนี้ได้4กับ7นะครับให้ที่4กับ7เนาะ ก่อนหน้านั้นเข้าดีนะครับก่อนหน้าที่จะหลุดงวดที่แล้วเข้าดีนะครับ2ตัวมาตัวเนาะ ตรงนี้ชอบเข้าเนาะ ตามต่อวันนี้นะ สีชัยคลอง1 2 9 3 5นะยานชุมแพ7กับ6นะ แอดชอบดูบนนะสองอาจารย์นี้ แอดชอบดูบนเนาะ งวดที่แล้วบนเขา ไม่เข้านะบนหลุด ไปเข้าล่างเนาะของยานชุมแพนะ เข้าที่8 7ตรงๆนะแคปไว้นะแคปไว้ ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ มาที่ หน้านี้เด่นบน5 9 8 4นะ งวดที่แล้วเข้านะ เอาแคปไว้นะแคปไว้เด่นบนนะ ให้ตามหน้าไหนนะแคปไว้นะ งวดที่แล้วเข้า8นะดึงเด่นมาที่8เนาะ8 5 4 7นะ ดึงเด่นที่8กับ7แล้วก็เด่นสุด8นะ เข้ามาที่8998นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็โหน อยู่ภายกับศิริรัตน์นะครับก็ไม่ค่อยเข้านะ วันนี้ก็เต็นบอกโชคนะ เข้าแต่ตัวเด่นเนาะเข้าแต่ตัวเด่นนะ เข้าไปที่8เนาะแต่ชุดจับคู่ไม่เข้านะ ให้ล่างขึ้นบนนะ8998นะ ก็ไม่ผ่านเนาะไม่ผ่านนะ ให้จะแคปไว้ดูตัวเด่นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ส่วน FC เก่าก็ฝากช่วยดูโฆษณาแอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเนาะ แอดก็ไม่ได้มีรายได้นะครับเดือนนี้ก็ไม่ครบ100เหรียญนะครับก็ไม่มีรายได้ก็ ต้องรอต่อไปนะครับ ครบ100เหรียญนะครับถึงจะมีรายได้เนาะ ก็ฝาก FC ช่วยดูโฆษณาด้วยนะครับ ท่านใดสนับสนุนช่องก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ สมาชิกหน้าช่องเนาะเป็นการสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ให้ช่องได้เติบโตกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ